มีใครรู้จักเหล็กขนันบ้าง เหล็กขนันนั้นคืออะไร เหล็กขนันหรือตะปูขนันคืออะไร มันเอาไว้ใช้ทำอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับไสยศาสตร์ มาตามมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ในสมัยที่คนยังกลัวผีอยู่ กลัวผีมาทำร้าย กลัวผีเฮี้ยน ผีตายโหง ผีอาฆาต ก็จะมีอาจารย์หมอผีมีวิชาไสยศาสตร์ จะมีวิชาอยู่วิชาหนึ่งเรียกว่าวิชาสะกดผี และอาวุธที่ใช้สะกดผีก็เรียกว่า หนามยอกเอาหนามบ่ง อาจารย์หรือหมอผีเนี่ย ต้องไปหาเอาของที่เกี่ยวกับผี ของที่จะใช้สะกดผีนั่นเอง คือเหล็กที่ใช้ทำตะปูขนัน มันก็คือเหล็กที่สัปเหร่อใช้เขี่ยศพพลิกศพให้ถูกไฟเผา หมอผีก็จะไปหาเอาไปตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาไปเผาไฟ แล้วเอาไปตีลักษณะคล้ายๆตะปู เสร็จแล้วก็จะปลุกเสกมนต์ดำลงไป สมัยก่อนผีตายโหง เขาจะฝังในหลุมกัน เชื่อกันว่าผีตายโหงจะเฮี้ยน ดุร้าย ชอบไปหลอกไปหลอนผู้คน หมอผีที่มีตะปูขนัน หรือที่ถูกจ้างวาน ก็จะไปขุดศพขึ้นมาจากหลุม แล้วเอาตะปูขนันตอกลงไปที่หน้าผาก ตอกจนมิดหัวตะปู เป็นการสะกดวิญญาณเอาไว้ ก็มีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกต่อว่า ผีบางตนก็ดุมาก ขณะถูกตอกศพก็ลืมตาได้ มือที่ถูกสัปเหร่อมัดตาสังไว้ ก็ขยับขึ้นมาต่อสู้กับหมอผี เล่าจริงจังกันว่า ผีบางตนเจ็บปวดจากฤทธิ์ของตะปูขนัน ถึงขั้นร้องโอดโอยเลยทีเดียว เมื่อมีความเชื่อในเรื่องอิทธิฤทธิ์ของผีกันถึงขั้นนี้ ความเชื่อก็แผ่ไปจนถึงพระพุทธรูปด้วย องค์ที่ให้หวยแม่น คนที่เชื่อก็จะเชื่อว่า พระองค์นั้นมีเทวดาสถิตอยู่ พระพุทธรูปที่ให้หวยแม่น เจ้ามือก็จะล่มไปหลายราย มันเลยต้องมีการสะกดพระพุทธรูปขึ้น ก็ไปจ้างหมอผีมา แอบเข้าไปตอกปากพระ ทำร้ายพระพุทธรูปเลยทีเดียว และเนื่องจากเทวดามีฤทธิ์มากกว่า ก็เลยต้องตอกอย่างน้อยสามดอก นั่น เรื่องนี้หลายวัดยืนยันว่า มีพระหลายองค์ที่ถูกตอกขนัน องค์ดังที่สุดก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง นครปฐม หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยา เดิมอยู่วัดศาลาปูน ต่อมามีการอัญเชิญไปเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดไร่ขิง มีผู้คนไปขอหวยหลวงพ่อกันมาก ส่วนคนที่ไม่ได้ไปขอหวยหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ไปเข้าฝันบอกเลข เอาไปแทงหวยถูกกันบ่อยๆ จนมีการจ้างหมอผี เอาตะปูขนันไปตอกที่ปากพระสามดอก หมอผีมันแอบไปตอกเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ มารู้อีกทีหลวงพ่อท่านแตกร้าวไปทั้งหน้า ในช่วงเวลาที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ท่านเสด็จมาตรวจวัดพอดี และพอสมเด็จท่านกลับ ทางวัดก็รีบให้ช่างมาซ่อมแซมที่หน้าพระ พอซ่อมออกมาใหม่ ก็ได้ฝีมือตามช่างสมัยใหม่ ไม่เหมือนหน้าเดิม ซึ่งเป็นรูปไข่ที่งดงามตามศิลปะสมัยอยุธยา นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อของผู้คนสมัยเก่าเขานะครับ สมัยนี้คงไม่มีใครบ้าแอบเอาตะปูไปตอกหน้าผากตอกปากพระกัน นี่เป็นเรื่องจริงที่ไสยะมนต์ดำทำของขึ้น เพื่อปราบผีในสมัยก่อน ซึ่งผมเชื่อว่า สมัยนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ ตราบใดที่วิชาไสยะยังมีอยู่ และคนที่เอาของพวกนี้มาขายตามเว็บซื้อขายออนไลน์ก็ยังมีอยู่ ตามหลักของเวรกรรมที่มีอยู่จริงนั้น จริงๆแล้วคนเราก็ไม่ควรที่จะไปทำอะไรแบบนั้น ต่างคนต่างอยู่กันดีกว่า เรื่องจะได้ไม่เกิด ไม่ต้องผูกเวรผูกกรรมกันไปชาติหน้า อภัยซึ่งกันและกันเพื่อการอโหสิกรรม